สวัสดีค่ะทุกคน
กับทุกคน
วันนี้ครัวอีแหม่มกับเชฟมาลีก็ได้เข้าครัวอีกแล้ว เช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้แม่แหม่มก็จะมาทำเปลี่ยนเมนูใหม่มากเนาะทำแต่ยำตำส้มยำเผ็ดจัดจ้านกลัวท่านผู้ชมจะเบื่อ
อืม
แม่แหม่มก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเมนูผัดบ้างซึ่งเมนูผัดของเราก็คือ
อ่า ผัดอะไรอ่ะ ผัดซีอิ๊วกุ้งถังแตกนะครับตามนั้นแน่
อ่า เรามาดูส่วนผสมวิธีทำนะคะ ส่วนผสมของเรานะ ก็จะมีเส้นใหญ่นะทุกคนอ่าเส้นใหญ่แม่แหม่มวันนี้จะใส่สองกิโลนะคะเดี๋ยวแม่แหม่มจะสอนวิธีทำนะคะ
และส่วนเส้นนี้ครับ
อันนี้ก็คือแม่แบ่งแบ่งหมักข้ามคืนไปแล้วนะ คืนหนึ่งนะคะ ทุกคนเพื่อให้อ่าเครื่องปรุงมันเข้าเนื้อนะคะแล้วก็จะมีคะน้าคะน้าของเราเนี่ยก็อ่าทำความสะอาดแล้วก็หั่นนะคะ
อืม
หั่นแล้วก็อ่าต้มน้ำร้อนเดือดๆแล้วก็ลวกแล้วก็น็อกต่อไปก็เป็นกุ้ง
ลวกอ่า
กุ้งเราทำความสะอาดก็เป็นแบบนี้นะคะ กุ้งลวกเด้ง แล้วก็จะเป็นพวกอ่า
ผักเครื่องเคียง
ใช่ผักเครื่องเคียงมีคะน้าแล้วก็มีถั่วงอกกระเทียม อันนี้คือส่วนผสมของอ่า
น้ำตาลพริก
ไม่ต่างหากคือเราทำเสร็จแล้วเราค่อยมามามาปรุงต่างหากเนาะอ่า
อ่า
แล้วก็มีไข่ของเรานะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาหมัก
ครับผม
เส้นเนาะอ่าอัตราส่วนของเรานะ วันนี้แม่แหม่มใช้เส้นใหญ่อ่าสองกิโลนะทุกคนสองกิโลก็เท่ากับอันนี้สองสองช้อนโต๊ะนะ ทีนี้แม่แหม่มแบ่งมาทำแล้วเนาะก็จะอ่าใช้อัตราส่วนแค่หนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะไปเลยอัตราส่วนของเรา
อ๋อต้องใส่ ทำไมต้องใส่ซีอิ๊วอะครับแม่
อันนี้ไม่ใช่ซีอิ๊วนะลูกเต้าเจี้ยวถูกต้องขั้นตอนต่อไปก็ใส่ซีอิ๊วขาวเอ้ยไม่ใช่เออ
เต้าเจี้ยวอ๋อ ไม่ใช่ซอส
เอาซอสฝาเขียว
อ่าต่อไป
หนึ่งช้อนโต๊ะไปเลยนะคะ อัตราส่วนของเรานะคะหนึ่งช้อนโต๊ะเท่ากับหนึ่งกิโลนะทุกคนอัตราส่วนของเรานะคะใส่ไปเลย
แล้วก็
น้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอยของเราก็หนึ่งช้อนโต๊ะอัตราส่วนนะเท่าหนึ่งช้อนโต๊ะเท่ากับหนึ่งกิโลนะทุกคนใส่ไปเลยนะคะทุกคน
อืม อืม แล้วก็
ก็น้ำมันพืช
โหมันต้องมีน้ำมันพืชด้วย
ใช่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะช้อนโต๊ะใส่ไปเลยนะคะทุกคนใส่ลงไปนะคะ อัตราส่วนของเราก็หนึ่งกิโลเท่ากับหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะทำตามแม่แหม่มได้เลยแล้วก็ทันทันทัน
แล้วก็
อะไรเอ่ย
ซีอิ๊วดำ
ถูกต้องใส่ซีอิ๊วดำอัตราส่วน
สีมันจะได้แบบเปลี่ยนเป็นสี่นี้
ใช ก็หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนเดิมอ้าว
อ่า
เสร็จแล้วมามารีก็ขยำให้เข้าเนื้อเลย
ขยำ ดูดูดูวิธีขยำ
อ่าขยำเออนั่นแหละขยำอย่างนั้นเลย
สีนี่มันจะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่นวดนวดให้ได้ที่นะทุกคนนวดไปเลยค่ะ
ดูสีดิเริ่มเปลี่ยนแล้วสีมันก็จะแบบทำคล้ายๆแบบเหมือนราดหน้าเนาะคนอื่นเขาก็น่าจะทำเป็นกันอ่ะใครทำไม่เป็นก็ดูคลิปนี้เอาแล้วกันอุ้ยดูดิจากสีขาวเนาะ โอเคครับอันนี้ผมขยำไปประมาณนาทีกว่าๆนะหน้าตาคล้ายๆของแม่ละนะ
โอเค
หุย
หอมไหม
มีความหอมพวกซีอิ๊วพวกหอยนางซอสหอยอันนี้เทใส่รวมกันเหรอครับแม่
หอม ใช่ เอา ใช่ใส่ไปเลยคือแม่แหม่มก็ทำวิธีทำแบบให้ทุกคนดูว่าอัตราส่วนคือใส่ยังไงเท่าไหร่นะคะมาเรียกขยำอีกรอบนึงลูกขยำขยำให้มันเข้าที่แม่หมักค้างคืนไว้
อืม อืม อันนี้แม่จะทำอะไรต่อไปเนี่ยทอดเหรอ
แม่แหม่มก็จะผัดเอา
อืมคือเราจะไปขยำมากนะถ้าขยำมากเส้นมันจะขาดแล้วมันจะแบบมุ่ยอ่ะต้องพอดีอ่ะพอดีกับมือเราด้วย
เราวิธีทำให้ลูก
นี่นะครับเราต้องพอดีกับมือด้วยเห็นปะถ้าเราขยำแรงเกินไปอ่ะมินเข้าใจไหมมันจะแบบเส้นมันจะขาดคล้ายๆอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะอย่างเงี้ยคือเล็บเล็บเราอ่ะไปจิกอ่ะเห็นปะครับมันจะแตกอย่างเงี้ยส่วนเส้นไม่ขาดมันก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเราขยำไม่แรงก็จะไม่มีรอยขาด
โอเคนะคะทุกคนก็คือมารีคือคือตั้งกระทะเนาะ
อืม
ตั้งกระทะแล้วก็รอกระทะแบบ
มันร้อนก่อน
ร้อนได้ที่แม่แหม่มก็จะได้ใส่น้ำมันลงไปทุกคนนะ
น้ำมันใส่ไม่ต้องเยอะนะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าอะไร
อันนี้มันก็มีความอันนี้มันมีความมันอยู่แล้วเราใส่ไปในตัวอยู่แล้ว
อ่าถูกต้องคุณมารีเก่งมากเลยใส่น้ำมันลงไปทุกคนใส่แบบไม่ต้องเยอะนะ
ทำไมให้มันทำให้มันติดกระทะเฉยๆเนี่ย
ใช่อ่ะพอพอไหมเยอะไปเราก็รอให้น้ำมันมันร้อนได้ที่ก่อนเนาะอ่าแล้วขั้นตอนต่อไปมารีก็
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะชี้แนะทุกคนเองว่าต้องทำยังไงโอเคครับเราจะมาขั้นตอนแรกกันเลยผมจะใส่กระเทียมไปหมดเลยนะ
อ่า อ่าใส่ลงไปเลย
นี่ แล้วก็เจียวให้มันแบบ
หอม
หอมๆอ่ะเจียวให้มันเหลืองๆหอมๆก่อน
กระเทียมของเรากำลังได้ที่แล้วทุกคนเนาะมารีเนาะเออพอได้ที่แล้วมารีใส่ไข่ไปเลย
ใช่ครับ นี่นะครับใส่ไข่ลงไป
ไข่กี่ใบมารี
สิบฟอง
ไม่ใช่เก้า
เอาเหรอ
เออไม่ใส่แค่เก้านี่นะคะเราก็ผัดให้ไข่รอให้ไข่เซ็ตตัวก่อนนะทุกคนผัดไปเรื่อยๆให้ไข่เขาเซ็ตตัวได้ที่นะโอเคค่ะทุกคนไข่ก็เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะสุกได้ที่แล้วเหลืองสวยหอมน่าทานขั้นตอนต่อไปใส่มาเลยลูก
เหลืองเลยอ่ะ จะเป็นนาเส้นนะครับเส้นใหญ่
เส้นอะไรใส่ลงไปเลย
ขออนุญาตใช้มือเลยนะ
ใช่อันนี้คือสองกิโลนะทุกคนแม่แหม่มจะใส่ให้หมดเลยเพราะว่าอ่าโอเคนะทุกคนผัดซีอิ๊วของเราก็ได้ที่แล้วนะคะสุกได้ที่แล้วนะเนี่ยหอมนุ่มน่ารับประทานแล้วขั้นตอนต่อไปมารีใส่อะไรไป
ผัดทีเดียวเนาะ ผักคะน้านะครับที่ต้มมาแล้วแบบลวกมาเรียบร้อยแล้วอ่ะ
นอกตู้เย็นเรียบร้อยแล้วเนาะอ่าใส่ลงไปเลยอืมนี่นะคะ
ใช่ครับ
เนี่ยเป็นไงล่ะทุกคนน่าทานไหมขั้นตอนต่อไปมารีใส่อะไรไปใส่มาเลย
ต่อไปก็จะเป็นกุ้งนะครับที่แม่ผมลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณยี่สิบกว่าตัวอุ้ยสามสิบเลยเนี่ย
อ่า นี่คือที่มาผัดซีอิ๊วกุ้งถังแตกนะคะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนอันดับสุดท้ายคือมารีใส่ลงไป
ถั่วงอกนะครับอืมถั่วงอกไม่จำเป็นต้องใส่หมดก็ได้นะ
อ่าโรยลง อ่ะโรยลงไปในลูกโรยลงไป
อ่า
นะครับประทานเราใส่หมดนั่นแหละเพราะว่าอัตราส่วนของเราแบบมันเยอะใช่ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะผัดซีอิ๊วกุ้งถังแตกของเราก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะคนรอเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเลยค่ะ
เยอะ เรารอขึ้นโต๊ะ ทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมรับประทานแล้วอืม
อืม ขึ้นโต๊ะเสิร์ฟรับประทานแล้วทุกคน
เฮ้ยแม่
ฮะ
เราขาดไปอย่างหนึ่ง
มันคือพริกไทยเอาโรยลงไปลูก
พริกไทย อ่าเรา ใส่พริกไทยนิดหน่อยนะครับ
อืมเหยาะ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 ทั่วๆเลยทั่วๆเลยอุ้ยเนี่ย
ไม่ชอบกินหรอพริกไทย
ชอบเลยหอมกลมกล่อมด้วย
อืมวันนี้นะครับขออนุญาตใส่พวกถุงมือเพื่อแบบกินแบบ
ใส่ถุงมือเลยครับเราจะแบบขยำเลยนะขยำ
มีพริกให้ด้วยแล้วก็น้ำตาลเพื่อแบบอยากปรุงรสชาติ
ใช่มีน้ำตาลพริกป่นใครชอบเผ็ดก็ใส่ไปใครชอบหวานก็ใส่ไปใครชอบเปรี้ยวมะนาวของเราบีบโรยไปเลยค่ะทุกคน
มะนาวก็มีเดี๋ยวผมจะลองให้ดูคำแรกขออนุญาตใช้มือนะครับนี่เพราะว่ากินอย่างเงี้ยเวลาช้อนมัน
มันมันมันได้อรรถรสในการกินเนาะ
ใช่ครับ
ทุกคนโอ้ยใส่มือกินเนี่ยมันยิบดีลีวะได้หลายพร้อมไป
อืม ขอโทษนะครับเวลาใส่ถุงมืออะถามว่ามาจับอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้มันไม่ได้ขาดนะแต่ตรงนี้มันมันแล้วเราสามารถขยำได้มันดูไม่น่ามันดูไม่น่าเกลียดเนาะถ้าใส่ถุงมือ
อืม มันแห้งมันร่อนดีเนาะ มันแห้งมันร่อนดีเนาะมะนาวบีบทุกคน จวดจวด อืม เป็นไงมาลี่
อืม
แสบบ่ว้ายแสบไปเลยระดับครัวอีแหม่มสยาม
ยิงกุ้งนะเนี่ยกุ้งหัว
อืม
อืม
นี่แหละคือผัดซีอิ๊วกุ้งถังแตกหน้าตาเป็นแบบนี้เด้อทุกคนเด้อ
โอ้ยิ่งกลิ่นไอเนี้ย
นี่ กินยัง
กลิ่นเส้นอ่ะ
อืม
เป็นพวกไข่แล้วก็เหมือนซอสหมัก
หอมหอมแล้วเนาะไป อืม อืม
อืม อืม
อืม
อืม
มะนาวใส่ กุ้ง กุ้งถังแตก อืม
อืม
ครับ อืมพริกไปเป็นระบาด
อืม
อืมทุกคนขออนุญาตเด้อบีบไปเลยมะนาวอืมกุ้งเฮา
อืม อืม
เด้ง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 อุ้ย
อืม
เสิร์ฟไป
คลิปนี้กดถูกใจให้แม่ผมสักห้าพันถูกใจนะ
อืม
อืมขอแรงจริงนะครับคนดูขอเป็นกำลังใจให้แม่ผมด้วย
อืมมันดีน่ารักทุกคน
คลิปนี้มาแน่แสนวิวเขาบอก
น่ากินซะขนาดนั้นถังแตกซะขนาดเนี้ยบึ้มบั้มซะขนาดนั้น
ไข่
อืม
อืม
เป็นไง
อืม
อร่อยเนาะทุกคน
สุดๆ
และเส้นนะจะไม่มันจะไม่เยิ้มจะไม่มีน้ำมันนะมันจะแห้งจะร่อนทุกคนทำตามแม่แหม่มได้เลย
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคนดูเด็กๆน้องๆหนูนะเวลาไปตลาดหรือว่าสั่งสั่งแบบร้านแบบในแกร็บฟู้ดอ่ะกินผัดซีอิ๊วอย่างเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันกับที่แม่ผมทำนะก็คือถ้าใครอยากได้กินรสชาติแบบเนี้ยต้องดูของแม่เนาะเวลาตอนทำถ้าอยากกินรสชาติอย่างนี้อยากได้แบบเนี้ย
ถูกต้อง ใช่ ใช่อืม
อืม
บึมบั่มเลยนะคำใหญ่ๆโตๆพร้อมเสิร์ฟไปลุย
อืม
อืม โหเราก็กินมาเยอะแล้วนะมารี
ใช่ครับ
เยอะมากเลยพุงกลางเลยอะทำไงดีล่ะแน่นอะแน่นพุงอะ
อืม
มารีแน่นพุงไหมแต่มันก็ฟินอะมันอร่อยอะจนไม่จนไม่อยากหยุดอะ
ก็ตอนแรก ตอนแรกประมาณนี้คนดู
ใช่กินไปได้ยังไงของสองคนเราแม่ลูกสุดยอดไหมอือหือมารีเอ้ยกินได้ยังไงเนี่ย
ดูนะ
อืมชอบนัวกลมกล่อม
นี่เหลือไว้ให้พวกตากล้องด้วย
มันเยอะ
พวกให้ตากล้องเขากินด้วย
มันนี่จะให้แม่กินหมดแม่กินไม่หมดหรอก
เฮ้ย อย่าลืมนะครับอย่าไปดราม่านะไอ้คำว่าเหลือให้ตากล้องกินอ่ะก็คือแบบไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณดูคือเราต้องเป็นทำแบ่งไว้แล้วอ่ะจะพูดเท่าที่ผมพูดไปคำว่าเหลือจะให้ผมใช้ศัพท์ไหนอ่ะ
ใช่ ไม่ใช่อืมเพราะปกติแม่แหม่มทำแม่แหม่มจะทำเยอะอยู่แล้วเราเผื่อทีมงานเผื่อทุกคนอยู่แล้ว
คือแม่ผมไม่อยากแบบเอ้ยเรามากินปุ๊บมันจะขาดขั้นตอนไงต้องมาทำใหม่ผัดให้เขาใหม่มันจะแบบคนละ
ใช่
feel
ใช่โอเคเนาะอืม
ก็เหลือประมาณนี้ อืมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมมาให้กำลังใจแม่ผมด้วยนะกดไลค์กด
ใช่
subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปถัดไปให้แม่ผมด้วย
ใช่ค่ะ
อยากให้แม่ผมทำคลิปอะไรเม้นเป็นร้อยแม่ผมก็อ่านหมด
ใช่ค่ะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แม่แหม่มกดกระดิ่งนะคะแม่แหม่มจะทำคลิปต่อๆไปนะคะต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ยรอชมเลยนะคะติดตามกันเลยค่ะดูให้จบนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะคะทุกคน
เนาะ อืม ครับผม เจอกันนะ